มาอาสาจะพาไปยิ้ม เดินทางไปยิ้มทั่วไทย
อาสาพายิ้มวันนี้ จะพาคุณผู้ชมคนดีไปบ้านลิเก <laughs> แม้แต่งองค์ทรงเครื่องมานะตั้งแต่กรุงเทพมายันจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันคุณผู้ชมค่ะก็มาถิ่นนี้บ้านลิเกก็ต้องแต่งแบบนี้สิคะให้เข้ากันเข้ากันค่ะใครไปบ้านลิเกก็มาเลยนะคะใครไปบ้านกิ๊กก็ไปบ้านเมียน้อยก็ไปบ้านเมียหลวงก็ไปกันนะคะเชิญนะคะแต่จุ๋มจะอยู่จุดนี้นะจ๊ะ One Stop Service ของดีของเด็ดอยู่ที่แห่งนี้ละจ้ะเอาอย่าช้าอย่ารีรอนะคะตามมาสิเพคะเสด็จพี่เจ้าค่ะจุ๊บจุ๊บเตรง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  ไปละจอละลีเจ้าค่ะ
บรรยากาศดีชวนพิสมัยและยิ่งผสมผสานเข้ากับชุดลิเก ที่จุ๋มใส่มาทักทายคุณผู้ชมในวันนี้ด้วยแล้ว <laughs> บอกคำเดียวเลยค่ะว่า จุ๋มฟินค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะฝันที่เป็นจริงที่จุ๋มพามาในวันนี้นะคะ <laughs> คุณผู้ชมเจ้าค่ะเขาเรียกว่าบ้านลิเก แต่ว่าไม่ได้เป็นโรงลิเกนะคะ กลับเป็นร้านอาหารที่มาที่ไปเป็นยังไง มาสิคะมาใกล้ๆหน้าจอมาฟังค่ะมาฟัง
คือที่นี่ทำไมถึงได้ชื่อว่าบ้านลิเกคะ
ค่ะเดิมทีนะคะมนเป็นทายาทของต้มโปลิเกคณะละออแก้วลูกวิทยา
ค่ะ
ค่ะแล้วก็คุณตาคุณยายเนี่ยมอบบ้านเป็นสมบัติไว้ให้แล้วก็มีชุดอยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะ
เห็นว่าบ้านเรา ก็ทำเลดีนะ
ค่ะ
ค่ะแล้วเป็นนักท่องเที่ยวก็ไปเที่ยวที่นู่นที่นี่บรรยากาศก็คล้ายๆบ้านเรานี่แหละ
อ๋อ
ก็เลยกลับมาบ้านก็เลยมารู้ทำที่บ้านและอย่างประกอบกับคุณแม่เนี่ยเขามีฝีมือทางด้านอาหารก็ได้อาหารและอาหารป่ากับอาหารพื้นบ้านแล้วก็ทำบ้านที่คุณตาคุณยายให้เนี่ยเป็นโฮมสเตย์
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ลูกค้ามาก็ให้ลูกค้าใส่ชุดพระเอกนางเอกของเราที่เรามีเนี่ย ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกด้วย
ถ่ายรูปเป็นลิเกเนี่ย
เห็นไหมล่ะคะคุณผู้ชมบ้านลิเกไม่ได้เป็นแค่ร้านอาหาร แต่ยังเป็นสถานที่ที่ให้ผู้คนเข้ามาเรียนรู้ในลิเก ศิลปะการแสดงที่อยู่คู่คนไทยมาช้านานอีกด้วยล่ะค่ะ <laughs> จุ๋มแอบสืบทราบมาว่า ที่นี่เขามีให้แต่งชุดและก็สวมบทลิเกกันแบบฟรีๆด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจุ๋มต้องขอตัวไปเตรียมตัวโชว์ลิเก ให้คุณผู้ชมดูกันก่อนนะคะ แต่จะเป็นบทอะไรนั้น ติดตามต่อพรุ่งนี้นะคะ จุ๊บจุ๊บ
มาอาสาจะพาไปยิ้ม เดินทางไปยิ้มทั่วไทย